สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ มือนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของลุงไม่เนาะค่ะ ลุงไม่เพิ่นฝันว่า ผู้เฒ่าสองคนค่ะ เพิ่นบอกให้ใส่หม้องในหนองเพิ่นอ้อมเฮือนอยู่เฮือนเพิ่นก็เป็นทรงโบราณค่ะเฮือนเพิ่นเป็นทรงโบราณ เพิ่นก็ลงไปใส่หม้องเพิ่นก็ตาน้อยๆไปถือปลาโตใหญ่ๆค่ะ ก่อนเพิ่นสิฝัน เพิ่นก็ไปเห็นคนเว้ากันเป็นผู้เฒ่าเว้ากันข้างโพนค่ะ ลุงไม่เพิ่นก็ว่าเจ้าที่เพิ่นล่ะค่ะ เจ้าที่เพิ่นเนาะเว้ากันโสกันตกยังคืนมาก็มาฝันเห็น ผู้เก่าค่ะ ผู้ที่เว้ากันนี่ก็บอกเพิ่นไปใส่หม้อเรื่องราวความฝันของลุงไม่ที่ให้โชคให้ลาบกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวไหนก็ไปติดตามเอาน้ำกันเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงไม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อไม้ค่
ครับ
สวัส
ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อไม้เนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวมาว่าพ่อไม้นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมก็ได้มาถามไถ่เรื่องความฝันเพิ่นนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของพ่อไม้สิเป็นไปเป็นมาแบบใดก็ให้พ่อไม้เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะพ่อไม้ฝันว่าจั่งใดคะ
ก็นึกว่าฝันว่าได้ไอ้ไปหาผู้เฒ่าแบบมันก็เป็นไร่เป็นสวนไปเนาะข้ามคลองน้ำไปว่าซั่นซะเพิ่นว่ามันคือบ่เอามองมานำเพิ่นว่า มันก็เลยไปเอามองมาซุ่มหนึ่งมองทีนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็ก็ไปใส่ในคลองข้างเรือนเพิ่นนั่นคนหลายหลายในเรือนเพิ่นว่าใส่บักถือคักถือแน่พะโลปลานั่น
ค่ะ
มองทียังสิถือตัวใหญ่เด้จังว่าว่าถือปลาน่ะนะอันปลาตองกายมีแต่บักใหญ่ๆเด้อันนี้
ค่ะ
ก็ม่วนปลาขาวปลาคอปลาดุกแนวว่าซั่นเต็มมองมาน่ะ
อืม ค่ะ
เอามาห้อยไว้บัดอุ๊ยเดี๋ยวมองห่างมาใส่อีกก็น่าบัดว่า ก็เลยบ่ได้เอาไปมองห่างกันได้ใส่แต่มองทีมันได้หลายแฮง
มองทีก็ได้ตัวใหญ่
ไก่ตัวใหญ่มีแต่ตัวใหญ่
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้หญิงกับผู้ชายเพิ่นพาไปข้ามขัวไปนำเพิ่นเป็นน้ำคลองนะน้ำคลองไหลเรือนคือจั่งเรือนอยู่ที่แหละก็มีคลองไปหาเรือนเพิ่นจั่งซี้นะ
ไปกับผู้เฒ่า
ข้องข้องอ้อมเฮือน
แล้วก็ผู้เฒ่าคลองอ้อมเรือนบัดก็ไปทางใต้ก็เป็นนาบัดนี้นานั่นแต่ว่าเขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังออกเบิดนั่นล่ะนานั่นเพิ่นว่านั่น
ค่ะ
บัดน้ำคลองนั่นก็น่ะมันเลิกบ่ถามเพิ่นบ่บ่เลิกดอกเพียงเอิกเพียงเอวมึงนี่ล่ะลงไปใส่โลดเพิ่นว่า
ก็แม่นอีหลีบ่
ก็แม่นอีลงไปก็น้ำก็เพียงนี้อีหลี
เพียงเอว
เพียงเอวนี่
นี่แต่ปลาตัวใหญ่
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆว่าถือคักถือแน่ยกมาผมเป็นตาหลุดออกก็บ่หลุดออกเด้
ค่ะ
ยกขึ้นมาน่ะมันก็มันเกาะแต่เหงือกมันเนาะอันเกาะอันมองนั่นน่ะปลาตองกายใหญ่นั่นน่ะเพิ่นว่าพี่มีแต่แม่ยาวคาพี่ถือมองนั่นหิ้วขึ้นมาบัดนี้
ๆค่ะ
ปลา ปลาตองกายนี่มันสิเป็นจุดดำดำนั่นเดะเนาะ
แม่นอันคือปลาตองเราแต่ว่ามันเป็นจุดดำๆนะที่ใหญ่นั่น
ค่ะ ค่ะ
สี่โตแต่พอปลาตองกายตัวใหญ่ๆถืออยู่หม้องเดียว จุ่มกันอยู่
ค่ะ
บัดหมู่นั้นก็มีแต่ปลาขาวปลาดุกปลาคอจั่งซี้นะไปปุ่มขึ้นมาก็ว่าเกือบก็ว่าสิถูกเกือบว่าสุตาคนว่าซั่น
ค่ะ
เอามาห้อยปลดจั่งใดก็สิบ่แล้วบาดนี้เพิ่นว่าพู้นล่ะไปห้อยกกที่เสียบพู้นเด้อปลดเพิ่นว่าก็ไปห้อยกกที่เสียบหน้าเรือนเพิ่น
ปดบาดนี้
เออปลดปลานั่น
แต่ว่าปลาตองกายนี่สี่โตวแบบใหญ่
เออสี่ตัวแบบใหญ่จุ่มกันอยู่หม้องเดียวมันถูกนั่นน่ะคือว่าเพิ่นมาเป็นหมู่นะนี่มาถือหม้องเดียวกันนั่นล่ะมันไปเข้าหม้องใดก็ยังเว้าอยู่เดะมันยังตัวบักใหญ่มันสุบตามองที่ได้จั่งใดก็คิดอยู่ในใจอยู่เดะ
แต่เก่ามันสิได้น้อยๆเนาะ
เออแต่เก่ามันสิได้ปลาขาวปลาหยังตัวน้อยๆจั่งซี้ล่ะ
ก็จะเหงือกก็อยู่
เออก็แต่เหงือกเพิ่นนี่จั่งว่าขนาดเอาห้อยไว้ซื่อสั่นก็ยังบ่ได้ออกจะได้เอามือกำตัวมันปลดออกมาใส่ถังสีถังสีจนเต็มถังสีก็จั่งว่า <laughs> ปาน
ได้ปลาจนเต็มถังสี
เออเต็มถังสีถังสีใหญ่
ปลารวมรวมบ่คะ
ยาวติ ปลารวม
บัดนี้ผู้เฒ่าผู้หญิงกับผู้ชายนี่รู้จักเพิ่นบ่คะพ่อไม
บ่บ่เคยบ่เคยรู้จักบ่เคยรู้จักกัน
เป็นผู้เก่าบ่พ่อ
บ่
ผู้ที่ ผู้ที่มางวด งวดว่างหั้นแม่นบ่
บ่
บ่แม่น
ก็คือนี่บ่จั่งว่าไอ้ไปได้ยินเสียงผู้เฒ่า เสียงผู้หญิงกับผู้ชายเพิ่นเว้ากันอยู่ป่ายางมื้อวันศีลใหญ่
อ๋อ
สิเว้ากันอุบอิมอุบอิมคือคือคือสิร้ายให้กัน แต่ว่าหั้นบ่ร้าย
เสียงคล้ายคลึงกันบ่
คล้ายๆกัน
คล้ายกันเลย
เออ
เถียงผู้
ว่าแล้วขนหัวขนลุกพู้นเนาะข้อยก็สาดไฟส่องหาก็บ่มีคนเนาะเพราะว่าคนมากรีดยางแถวนี้บ่ก็บ่มี
อืม ค่ะ
บัดนั้นก็ได้ยินเสียงยางอ้อมโพนอยู่โพนอยู่กลางไร่ก็โพนฮกๆนั่นข้อยก็สาดไฟส่องย่างหาก็บ่มีหยังข้อยก็มากรีดยางใหม่บัดก็เสียงเว้ากันอีกเด้อบัดนี้ก็อยู่ใกล้ๆข้อยนั่นล่ะ
ผู้เฒ่าสองคน
เพิ่นคุยกันหยังฟังจับ จับความได้บ่คุณพ่อ
เพิ่นคุยกันภาษาเพิ่นนั่นล่ะก็จั่งเว้ากันว่าอั่นเรื่องลูกเพิ่นอิจั่งใดนี่ล่ะ
ภาษาเพิ่นภาษาหยังปรากฏว่า
เว้าก็เว้าคือทางเรานี่ล่ะเว้ากันนี่ล่ะ
เว้าอีสานเรานี่บ่
เว้าอีสานเรานี่ล่ะ
อืม
เว้าผู้เมียสิร้ายผัวผู้ผัวก็เว้าวิมบิมบิมเจ้าสิจ่มหยังแท้เพิ่นว่า
อืม
ผู้ผัวน่ะ
ค่ะ
มันแล้วก็แล้วไปตั่วเพิ่นว่าแนวเว้าใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาก็สาดไฟหาใส่ก็บ่เห็นขนหัวข้อยก็ลุกเนาะ
อืม
ข้อยก็วางมีดไว้บัดก็ท่องนะโมขึ้นมาข้อยก็หลับตาข้อยก็คราวหนึ่งว่าข้อยนิ่งหลับหลับก็ยืนหลับตานิ่งอยู่มันจั่งใดก็ยังเงยหน้าขึ้นมาก็ยังเห็นแล้วก็คิดในใจข้อยจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อยยืนนิ่งอยู่คราวหนึ่งคือไอ้เว้าเว้าง่ายซะยืนอธิษฐานในตัวเจ้าของว่าซะบัดก็มืนตาก็กรีดยางไปบัดบ่มีหยังบัดนี้
ความอธิษฐานว่าจั่ง
ตัวนี้
เออข้อยอธิษฐานของข้อยก็ยืนตั้งจิตอธิษฐานข้อยเองนะก็ถอดวางถอดถุงยางถุงยางออกวางมีดใส่ต่อหน้าวางมีดลงต่อหน้าเงายางนั่นข้อยก็ยืนนิ่งอยู่เลยนะยืนนิ่งข้อยก็สงบจิตข้อยเว้าง่ายซะ
ใด
เว้าไข้เข้ามาเรื่อย
ท่องละหมู่บ่
เออก็ท่องนะโมขึ้นสามจบข้อยก็ยืนนิ่งก็หลับตาอยู่ก็มืนข้อยคิดในใจข้อยก็มืนตาขึ้นมาอย่าสิให้เห็นอิหยังสักอย่างเด้อข้อยคิดจั่งซี้นะ
ไข้เข้ามาเรื่อย
ค่ะ
ก็บ่มีอิหยังอีกบัดนี้
ก็บ่ได้ยินเสียงแม่นบ่
ก็กรีดยาง อือก็บ่ได้ยิน เสียงเว้ากันโดนแรงเท่าใด
คุณพ่อคิดว่าเสียงนี่เป็นเสียงเจ้าที่บ่
คิดว่าแม่นอยู่เด้อ
เพิ่นอยู่โพนนั่น
โอ้ขนหัวบ่ลุกบ่เซาอยู่เว้ย
ค่ะ
ค่ะ
หยาบหยาบขึ้นแหม
ค่ะ
คิดว่าเพิ่นอยู่เพิ่นสิอยู่โพ้นนั่นล่ะ
ได้สัมผัสเนาะค่ะเนาะ
ค่ะคือตัวนี้คือ
เออ
ก็เลยขนหัวลุก
ความจริงเนาะค่ะเนาะเป็นเรื่องจริง
แม่น
คุณพ่อไปกรีดยางนี่ตอนใดคะ
ไปช่วงตีหนึ่งเนาะ
โอ
ตัว้นี้บ่ได้ฝันบ่ค่ะ
ตีหนึ่ง
บ่ตัวนี้บ่ได้ฝันเลยนี่
อ๋อ
แต่ว่าพอมานอนฝันนี่ก็เป็นผู้เฒ่าผัวเมีย
เป็นผัวเมียบัด
แต่ว่าฟังเสียงแล้วคล้ายคลึงกันกับผู้เพิ่นเว้าอยู่ป่ายาง
แม่น หลังจากที่เห็นอันนั้นล่ะบัดมื้อรุ่นมามื้อรุ่นมาข้อยมานอนข้อยคือจั่งเมื่อคืนนี่ล่ะข้อยฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฝันบ่ได้ไปใส่หม้อง
ฝันว่าได้ไปใส่หมองก็ฝันว่าผู้เฒ่าสองคนนั่นล่ะเพิ่นเพิ่นพาไป
เพิ่นมาชวนไปบ่
เพิ่นมาชวนไป
อ๋อ
มึงอยากกินปลาก็ไปใส่อยู่คลองนากูนั่นหลายแรงเพิ่นว่า
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกก็ไปนำเพิ่น
คลองนั่น คลอง คลอง
เรือนนั้นเป็นเรือนแบบคือทรงเรือนทรงโบราณนี่
ค่ะ บัดนี้
มีอั่นมุงแป้นเจ็ดนะบ่แม่นมุงสังกะสีมุงคือเราเดะ
อืมแป้นเกล็ดที่ก่อกันลงมาก่อกันลงมา
แม่นแป้นเจ็ดที่ก่อกันลงมาลงมามันคือแบบทรงโบราณน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
เสาก็เสากลม
ค่ะ
เสากลมเบิดซุต้นเรือนเบิ่งคักปานนั้นเดะอันนี้
หลังใหญ่บ่คะคุณพ่อ
ของ
หลังใหญ่แต่ว่าหั้นบ่ได้เข้าไปในเรือนเพิ่น
อ๋อ
ยืนอยู่หน้าเรือนคือจั่งซี้นะยืนเหลียวมาก็ย่างเลาะเรือนเพิ่นไปนะแต่ว่าลูกหลานเพิ่นน่ะหลายเต็มเรือนเพิ่นเดะคนนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีแต่เด็กน้อยบ่
ทั้งลูก ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่นั่นล่ะ
ลูกเต้าเพิ่นจั่งซี้บ่
อือลูกเต้าลูกหลานเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
สงสัยสิเป็นบริวารเพิ่นเนาะ
สิแม่นบ่จักอยู่
บัดนี้คลองนั้นคุ้นบ่คุณพ่อที่ไปใส่มอง
อืม บ่เคยเห็นจักเทื่อคลองตัวนั้นน่ะ แต่ว่าน้ำนี่เขียวลึมๆน้ำนั่นน่ะ
คือจังน้ำบักเลิกแม่นบ่ความมันเขียวมันงาม
เลี้ยวไปเลี้ยวไปคือมันเลิกนั่นแหล้วแต่ว่าเลยถามเพิ่นว่าน้ำนี่เลิกบ่พอก็สิลงไปใส่นี่ มันมีหยังอยู่บ่ในน้ำนี่ว่าซั่นดอก ยังบอกกับเพิ่นกลับบ่นั้นบ่มีหยังดอกแขกเขอก็บ่มีเพิ่นว่าลงไปโลดเอามีแต่ปลานั่นล่ะเพิ่นว่า
แต่น้ำเพิ่นกว้างบ่
น้ำเอาก็ส่ำห้องเรือนนี่นะนี่
อ๋อ
ความคลองคลองความกว้างของมันนะแต่หม้องกว้างกว่านี้ก็มี
ค่ะ
เป็นเวิ้งเป็นโค้งเป็นหยังคือกันมีกอไผ่กอหยังคือกันจั่งซี้นะ
ค่ะ
ข้างเรือนเพิ่นนั่นน่ะ แต่ว่าหลายคักอีหลีปลาเป็นบุบบับบุบบาบบุบบาบมันขึ้นนั่นน่ะ
ได้จนเต็มถังว่าซั้นซะคุณพ่อ
เต็มถังสีใหญ่อีหลี
โอ
ป้ลดแล้ว
คันเว้าถึงตัวเลขนี่ลุงสิแปลเป็นตัวใด
ว่าข้อยก็ว่าข้อยข้อยมักเก้าอยู่นี่ข้อยคิดว่าสิซื้อ98พู้นเดะคิดว่าในใจยัน
เกี่ยวกับผู้เฒ่าเนาะ
เออปลาก็แปดเนาะผู้เฒ่าก็เก้า
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามองมันตีเป็นหยังมองตีเป็นสี่บ่ตีเป็นสาม
ค่ะ
มอง
ห้องก็สิน้ำสี่ค่ะ
อืมคิดคิดว่าจั่งซั้นล่ะ
เนาะ ค่ะ น้ำสี่
ถ้าสามตัวนี่คุณพ่อคิดว่าสิตีเป็นตัวใด
ว่าก็สามตัวก็คิดว่าสิซื้ออั่น984
เก้าแปดสี่
อืม ในใจในใจคิดเดะนี่
ค่ะเก้าแปดสี่เพราะว่าผู้เฒ่านี่สำคัญ
อืม
เพราะว่าเห็นอยู่สองจุด
อืม
จุดหนึ่งบ่ได้ฝันเนาะเว้าอีหลี
ตัวหนึ่งบ่ได้ฝันอีหลีตัวนี้นี่
เพิ่นเว้าอีหลี
แต่เพิ่นบ่ได้เว้าเรื่องเลขดอก
ค่ะ
ค่ะ
ข้อยก็ก็บ่คิดคือกันข้อยก็คิดย้านแหน่ก็บ่นั้นก็ก็บ่ย้านแหน่ก็บ่นั้นนะ
ค่ะ
ก็คิดว่าสิถามเลขอยู่ดอกในใจคิดว่าว่าซะ
ค่ะ
ค่ะ
คิดไปคิดมาว่าคันกูเว้าไปนี่เกิดมันเป็นแนวใหม่ไปอีกเฮ็ดจั่งใดเกิดเฮ็ดให้กูเห็นได้อันนั้นจั่งซี้คือนะคิดในใจนะ
เฮงผู้เดียวเนาะ
ยังอยู่ผู้เดียวเนาะ
ไปกรีดยางเนาะ
กรีดยางอยู่ผู้เดียวป่าป่าพุ่นเขาก็บ่มีคนไปมากรีดป่านี่เขาก็บ่ได้กรีดหม้องข้างเรือนร้างก็บ่ได้กรีดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ตัวตัวนี้บ่ได้ ฝัน
อืม
ค่ะ
มันสิมีเฮือนห่างอยู่แม่นบ่
เรือนบ่นั่นหลังนั้นเด้น่ะหลังอยู่ข้าง
หมองไปกรีดยาง
อ๋อค่ะ
ลานเขาเจ้าซื้อมันนั่นนี่เขาบ่มีคนอยู่เดะนั่น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นเฮือนห่าง
อืม
แม่นค่ะ
ตั้งแต่ลางมื้อก็ยังจักประตูยังแอ๊ดปิดเขาเองก็มีก็กรีดยางไว้ไกลรอแดนเพิ่นเนาะ
ปิดเอาเอง
ค่ะ
ก็คิดว่าเอ้าลมก็ว่าแต่ว่ามันบ่มีลมดอก
อืม
ข้อยคิดในใจก็คิดไว้ในใจก็คิดให้มันนั่นใจทุนไว้นะ
ตั๋วเจ้าของไว้เนาะ
ปลอบใจตัวเองอา
เออ ลมพัดมันก็ฟ้าวกรีดฟ้าวกรีดฟ้าวหนีไปไกลนะ
ค่ะ
ค่ะ
ลางเทื่อก็ของเครือลมด้วยอยู่หั่นนั่นน่ะของมันรกเนาะข้อยบ่ได้ถางเพราะว่าข้อยสิบ่ได้กรีดอีกข้อยเลยบ่ถางบ่ปายออกนะ
ค่ะ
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 นึก นึกว่าเพิ่นมีเจ้าของเนาะ
เพิ่นก็สิมีเจ้าของเพิ่นก็บ่จักแหล้ว
ค่ะ
อืมค่ะ
อือ
แต่ว่า
เป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะ
อืม
แต่ว่าตัวเลขพ่อไมค์ที่แปลก็เก้าแปดกับเก้าแปดสี่บ่คะตัวที่มัก
อืม 984
บัดนี้ผู้เฒ่าสองคนเด้คะคุณพ่อ
ผู้เฒ่าผู้หญิงเนาะก็ผู้เฒ่าผู้หญิงก็สิคิดไปก็ผู้หญิงก็4อยู่แหล้วเนาะ
ค่ะ
คิดไปจั่งซั้นน่ะก็เลยว่า984ไปจั่งซั้นนะ
เก้าแปด
อ๋อ
อืม
สี่คิดว่ามันยิ่งกับสี่
อืมผู้หญิงก็4
หรือว่าสิเอาสองเข่าเก้าแปดสองอยู่สิบ่
คือสิติ ก็สิ เออจั่งซั้นก็ได้
ค่ะ
มันก็
คนสองคน
บ่แน่เนาะ
ค่ะ
ก็กันกันไว้เนาะ
มันสิ 9282ไปซั้นก็ได้คือกันมันก็บ่แน่คือกันว่าซั้นซะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
มันคิดได้หลายทางว่าซั้นซะ
ค่ะ ก็ตัดเล่นหมุน
ค่ะ
เออเออ
เล่นเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
ตัดเล่นเอา
เพราะว่ารอบว่างหั้นก็คุณพ่อเพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับบ้านล่ะค่ะ ว่ามีญาติพี่น้องมาเต็มเรือนเต็มซานเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ก็เข้าบ้านเลขที่ล่ะค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่คุณพ่อก็เก้าหนึ่งล่ะค่ะท่านผู้ชม
ก็ว่าสิซื้ออยู่เดะว่าหั้นก็ได้เพิ่นว่ามันอั้นก็เลยบ่เอา <laughs> ก็เลยบ่ได้นำเพิ่นซ้ำ
ค่ะ บัดนี้ความฝันของคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็มีเท่านี้ล่ะครับ อืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้าไม้หลายๆเนาะค่ะ ที่มาให้แนวทางมาให้ความฝันกับท่านผู้ชมของเราเนาะค่ะก็ขอขอบคุณค่ะ
คร
ค่
ข
ับ
ะ
อบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาสรุปตัวเลขของพอใหม่หรือว่าลุงใหม่เนาะค่ะ เลขของเพิ่นเก้าแปดสี่ค่ะเก้าแปดสองเพิ่นกันเนาะค่ะ วันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอไหมโศกโศกหมานหมานดำดำด้วยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของพอใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ